สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าวัดโพธารามครับ หลังจากที่ ผมกำลังเดินทางไปทำงานเห็นหมู่น้องๆโรงเรียนอนุบาลแม่ใจหรือบ้านสีถ้อยนะกำลังตั้งขบวนเดินพาเหรดนะฮะในการแข่งกีฬาสีนะฮะ นี่ครับ ก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์แวะถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันน้อยนะฮะนี่สีแซดครับ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วสองสีเป็นสีเหลืองกับสีชมพูนะฮะในสีแซดครับ กีฬาสีของโรงเรียน อนุบาลแม่ใจหรือบ้านสีถ้อยนั่นเองครับนี่ น้องๆมาเดินขบวนกันนะฮะโอ้น่ารักกันทุกคนเลยครับ <laughs> ได้ข่าวว่าแข่งกันมาหลายวันแล้วแล้ววันนี้เป็นการเดิน ขบวนพาเหรดนะฮะ อืม นี่ มีดัมเมเยอร์ของแต่ละสีนี่เป็นสีฟ้านะครับ มีกี่สีนะเห็นจะน่าจะมีสีฟ้าเหลืองแสดชมพู สีสีนะครับ นี่เป็นขบวนสีฟ้าสวัสดีครับ <laughs> นี่บรรดาแม่ๆมาให้กำลังใจตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตัว หมู่น้องๆสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวอาจจะสอบถามข้อมูลจาก ครูนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องขอข้อมูลจากครูเบิร์ตนะฮะว่าการแข่งขันของกีฬาของน้องๆในวันนี้เป็นจะได้มาจะได้พ่องนะครับผม สวัสดีครับ
ครับคุณลูกสภาสีขาว
แล้วข้อมูลกีฬาเนี่ยมีกี่สีแข่งนี่
มีสี่สีครับ
สีสีล่ะอ๋อเหลืองชมพูฟ้าแสด แม่นเนาะ โอเคครับ เส้นทางของการเดิน ก็น่าจะเป็นการ เดินไป ใน หมู่บ้านนะฮะ <laughs> ในการแข่งขันก็น่าจะมีทั้งอนุบาลแล้วก็มัธยมนะเพราะว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเนาะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย สู้สองนิ้วหน่อยหนึ่งสอง โอเค <laughs> นี่ดัมมาเยอร์ตอนน้อยนะฮะ มองกล้องหน่อยถ่ายรูปหน่อยยิ้มหน่อยหนึ่งสอง <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมของโรงเรียนที่มาเดินพาเหรดนี่คือหมู่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้หันได้สวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศแบบนี้บ่ค่อยได้หันเมินแล้วนะครับ อ่าสองคนยืนกูถ่ายรูปให้ครูหน่อยยืนยืนกูถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ ระหว่างนี้ผมขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศ ตัวนะฮะ เอาสวัสดีครับ มีกำลังใจลูกๆหลานๆนะครับเนาะ สีแซดครับสีแซด เดี๋ยวเขาไป ถ่ายภาพ ตั้งหน้าก่อนนะครับ <laughs> โอ้ นี่มายืนให้กำลังใจตัว <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อ้าวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยละยืนกูกันหน่อย โอเคเดินเลยเรื่อยๆเลยครับ อ่า สีแสดนะฮะ สีแสดไปแล้วต่อไป สีชมพูด้านหน้านะครับ นี่ถือว่าผมก็เดินห่างจากมอเตอร์ไซค์มาเยอะเหมือนกันแล้วเดี๋ยวต้องเดินย้อน กลับไปรีบไปทำงานนะครับผมวันนี้ขอถือโอกาส <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มาให้กำลังใจนะครับลูกๆหลานๆ สีชมพูนะฮะ นี่กำป้ายอย่างพ้องเลยฮะเนี่ยขอพอป้ายจิมโลมีป้ายอย่างพ้องเนี่ย โอ้นี่คนไทยไม่ประมาท เยอะแยะเลยกาดอย่าตกนี่ สวัสดีครับ ขบวนค่อนข้างจะเดินเร็วอยู่เหมือนกันครับน้องๆ นี่ในขณะที่ถ่ายกล้องวิดีโอนี่ผมก็ใจ การถ่ายรูปไปในตัวด้วยครับ สวัสดีครับคุณพครับ
ครับ
อ่าเดินใกล้ๆกันหน่อยเดินใกล้ๆกันหน่อยเดินใกล้ๆให้ครูถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสอง สวัสดีครับ <laughs> มาให้กำลังใจลูกหลานนะครับเนาะ โอ้
เดี๋ยวเข้าซอยข้างกาหนาเนี่ย เข้าซอยข้างกาท่านนะ
ถ่ายรูปจิ้มหน้า หนึ่งสองโอเคครับ ต่อไปสีเหลืองครับ <laughs> ถ่ายรูปจิ้มนะครับ <laughs> โอเค อ่าฮะ <laughs> อันนี้มาถึงหัวขบวนแล้วนะฮะ ตอนนี้มีห้าห่วงนี่แต่มีสี่สี ขาดสีเขียวเนาะ โรงเรียนอนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อย
มีหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบขวด